สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ นะฮะ มีพัสดุ ส่งมาเมื่อวันที่ สิบเก้า ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ เจ้าของพระก็ส่งพระมาขายผมโด่งอ้อมน้อยนะครับ ส่งมาจากจังหวัดนครปฐมนะ เจ้าของก็ตกลงส่งพระให้ผมก่อนนะฮะ เมื่อผมได้รับพระค่อยโอนเงินให้เขาทันทีตามตกลงไว้นะครับ เดี๋ยวไปแกะดูด้านในว่ามีอะไรนะครับ ก็เชื่อในเครดิตของผมอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับ ส่งพระมาก่อนได้เลยนะครับ ผมได้รับพระเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับ ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีทันที เครดิตแน่นมากๆนะครับอันนี้ก็ แพ็คพระมาใส่กล่องแบบนี้นะครับ แกะดูด้านในกันพร้อมๆกันนะครับ เพิ่มมาถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับ แต่พี่เขาไม่ค่อยจะ ไม่ได้เอาทิชชู่รองหรือบับเบิ้ลนะครับเห็นไหมฮะพระก็จะคลองแคงอยู่ในนี้นะครับ เนื้อเงินนะครับ องค์นี้เป็นปีสี่สาม เนื้อเงินพิมพ์กลาง นะ มีกล่องมาด้วยนะครับ ปีสี่สามเนื้อเงินพิมพ์กลางก็โอเคนะครับ พระก็ เรียบร้อยดีนะฮะ เดี๋ยวผมก็ จบคลิปนี้ก็รีบโอนเงินให้พี่เจ้าของพระตามที่ตกลงไว้นะครับ อ่า แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการส่งพระมาให้ผมรับเช่านะครับทักเฟซนี้นะครับอ่าเฟซหลักเฟซนี้โปรไฟล์ใส่เสื้อสีแดงนะครับ แบบนี้เลยนะ เข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ได้นะครับ ก็จะมีโพสต์ที่อยู่บนสุดนะ จะมีเช็คเครดิต ตรงนี้นะครับ ก็นี่นะครับ คนถูกใจก็ สามพันห้าร้อยหกสิบ กว่ายอดไลค์แล้วนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ยอดไลค์นะครับ โอเคนะครับ เมื่อผมได้รับพระนะครับ ก็จะโอนเงินให้ทันทีตามที่ตกลงไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ